ครับผมสมุดโน้ตคลิปที่ ยี่สิบสี่ ครับเราเดินทางกลับมาที่เขมราฐกันอีกครั้งหนึ่งครับบอกแล้วว่าเขมราฐเนี่ยมาครั้งเดียวไม่หมดแน่นอนครับและครั้งนี้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับจากที่ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปเที่ยวมาเยอะมากครับเราไปเกือบทะลุปูโป่งแต่บอกแล้วมันยังมีชุมชนอีกหลายๆชุมชนนะครับที่มีของดีแฝงอยู่ในชุมชนนะครับฉะนั้นเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดเลยครับออกมาตั้งแต่เช้ามืดเพราะว่าเขมราฐเนี่ยกว่าจะมาถึงเขมราฐเนี่ยไกล <laughs> บอกเลยเขมราฐตั้งใจมา <laughs> ไกลมากครับก็คือเดินทางตั้งแต่ตีห้าครับมาถึงเขมราฐก็ประมาณห้าโมงเย็นนั่นไง คือจริงๆไม่ไม่ได้ไกลอย่างนั้นหรอกผมล้อเล่นนะครับคือเราเดินทางมาก็พักไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอมาถึงเขมราฐปุ๊บเนี่ยเราก็ติดต่อประสานงานเรียบร้อยครับแล้วก็ทราบมาว่าโอ้ยคราวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติเรื่องของอาชีพแม้กระทั่งเรื่องของอารยธรรมด้วยซึ่งดีไม่ดีมีการได้ข้ามฝั่งด้วยครั้งนี้แน่นอนครับเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดในการมาเขมราฐครั้งที่สองครับ ที่ทราบทราบกันมาครับไม่ว่าใครที่เรียนประวัติศาสตร์ก็น่าจะรู้ดีว่าอารยธรรมสองฝั่งโขงเนี่ยมันมีความยาวนานมากครับแล้วก็มีประวัติที่ มันมีหลายเชื้อชาติที่เดินทางผ่านลุ่มน้ำนี้มานะครับไม่ว่าจะเป็นจีนมองโกเลียหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเขาใช้เส้นทางนี้ครับในการสัญจรนะครับซึ่งเมื่อก่อนเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วหรือ สามพัน ปีที่แล้วมันเป็นเหมือนกับไม่ใช่อย่างที่เราเห็นณเวลานี้แผ่นดินมันอาจจะ เต็มไปด้วยน้ำก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นแผ่นดินที่ติดกันก็ได้ซึ่งเราอาจจะมองประวัติศาสตร์ไม่เห็นแต่สิ่งที่ทำให้เรามองประวัติศาสตร์เห็นนั่นคือร่องรอยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานหรือว่าร่องรอยการขีดเขียนต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญครับตอนนี้ที่เป็นที่เลื่องลือมากของที่นี่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าตอนนี้เรากำลังมาศึกษาเรื่องของอารยธรรมด้วยและอารยธรรมหนึ่งที่คู่มากับเมืองสยามนั่นก็คืออารยธรรมขอมนะครับซึ่งอารยธรรมขอมเนี่ย ไม่ใช่แบบเรื่องเล่นๆนะฮะเพราะว่าเขา เขาแพร่กระจายหรือว่าเขาอยู่ในทุกพื้นที่ของเอเชียเราเลยก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เรารู้มาเพราะว่าไปที่ไหนเนี่ยคุณสังเกตว่าไปที่ไหนในเมืองไทยเนี่ยมันมักจะมีอารยธรรมขอมเนี่ยแฝงอยู่ในทุกๆพื้นที่นะครับแล้วก็อารยธรรมขอมเนี่ยที่ว่านี้มันมันมันสื่อสารออกมาเป็นแบบไหนหรือว่ามันเห็นได้ยังไงว่าเป็นอารยธรรมขอมนั่นก็คือโบราณสถานครับแล้วก็ที่ชุมชนบ้านนาแหวงครับมีมีโบราณสถานหรือว่ามีสิ่งที่ยืนยันว่าขอมได้มาถึงที่นี่เช่นกันครับ
จริงๆก็จริงๆก็เดิมทีเนี่ยจากจากการบอกเล่าเนี่ยคือ
ครับ ครับ
คือคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่สามารถจะถ่ายทอด ตรงนี้เนี่ยคือไม่สามารถจะถ่ายทอดให้ลูกหลาน
อืม ครับ
ได้ฟังได้เพราะว่าตรงนี้นี่
อืม
ตอนที่ผมเป็นเด็กนะ
ครับ
เด็กก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายปกติมันเด็กชนบททั่วไป
อืม ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นป่ารกมาก
คือจริงๆตรงตรงบริเวณเนี้ยคือเป็นป่ารกมาก
อ่า อ่า ป่าป่าครับจะหนาทึบ
อ๋อ
ข้างล่างนี้จะจะโล่ง เพราะว่าต้นไม้เล็กๆขึ้นไม่ได้
อ๋อ ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็จะเป็นที่วัวควายเข้ามากิน
อืม
ใบไม้หมากไม้ที่มันหล่นลงอันนี้เขาเรียกต้นสามขาต้น
อื
ข่อยต้นไรวัวจะเข้ามากิน
ม ครับ ครับ
และเป็นเด็กๆนี่คือเลี้ยงวัวนะวิธีที่เลี้ยงวัวนะ
ครับ อ่า วิถีชีวิตของคนละแวกนี้คือเลี้ยงเวียเอ้ยเลี้ยงวัว
ครับก็เลี้ยงวัวทำนา ถ้าเลี้ยงวัว วัวจะเข้ามาตรงนี้
อ่า
แล้วไม่กล้าเข้ามาไล่เพราะว่ากลัว
อ๋อ เอ้าเหรอครับ
กลัวกลัวทุกคนแม้กระทั่งเด็กไปโรงเรียนนะ
อ๋อ เออ
ตรงนี้ก็เป็นถนนนะนี่
มาเป็นถนน
แต่เด็กจะไปถนนอีกซอยหนึ่งทางโน้น
อ้าวเหรอทำไมอะครับก็
ไม่กล้า
อ๋อไม่กล้า
คือกลัว
คือมันทึบเกินมันรกอะไรอย่างงี้อ๋อ
ครับใช่ใช่มีคนเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผีสางอะไรพวกนี้นะกลัวไม่กล้า
ครับ อืม ครับ
แม้กระทั่งวัวเข้ามา
อ่า
ก็ไม่กล้าเข้ามาไล่ต้อนเข้าคอก
อ้าวแล้วทีนี้เอาวัวออกไปยังไงครับ
เออก็รอให้มันเข้ากลับไปออกเอง
อ๋อ
อันนี้ และคนเฒ่าคนแก่ก็ก็ไม่สามารถจะโยงหรือว่าเล่า
ครับ ครับ ครับ
ให้พวกเราฟังได้แต่เชื่อว่าเป็น
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มีกิจกรรมอยู่ตรงนี้คือ
อืม
ฮีตสาม
ฮีตสาม
บุญข้าวจี
บุญข้าวจีอ๋อ
เออ ในชุมชนเนี่ย
ครับ
ถ้าพอบุญข้าวจีจะมาทำอยู่ตรงนี้ทุกปีผมเป็นเด็ก
ครับ
จำความได้พ่อปลุกแล้วก็มาก่อไฟสุมไฟตรงนี้แล้วก็จีข้าว
อืม อื ม
ใส่บาตรอยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้คือความดั้งเดิม
อืม จริงๆแล้วชาวบ้านที่เนี่ยครับเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยในวัดแห่งเนี้ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยเมื่อก่อนไม่มีใครกล้าเข้าเลยนะครับเมื่อก่อนไม่ได้เป็นวัดเป็นป่าทึบๆหนาๆแล้วก็ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึงเล่าเรื่องประวัติของมันมาไม่ได้เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ห้ามเข้านะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่รกแล้วก็มืดอาจจะมีสิ่งที่แบบลี้ลับอยู่ก็ได้นะครับฉะนั้นเด็กๆที่เห็นแต่ตอนนี้ปัจจุบันไม่เด็กแล้วนะอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้วนะคือแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าสมัยเขาเด็กๆเนี่ยเขาไม่กล้ามาเนื่องจากว่าผู้ใหญ่บอกว่าตรงเนี้ยน่ากลัวเขาก็เลยไม่กล้ามาแต่พอ พอเริ่มมีการสู้รบระหว่างลาวกับเวียดนามนะครับแล้วก็ทหารไทยก็เลยจะต้องมาเฝ้าพื้นที่ของตัวเองทหารก็เลยเข้ามาเกลี่ยพื้นที่ก็เลยทำให้เขาเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บเขาก็มาเจออะไรเขาก็มาเจอโบราณสถานครับซึ่งโบราณสถานตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นของชาติอะไรหรือว่าเป็นของวัฒนธรรมไหนแต่ปัจจุบันครับเนื่องจากว่าเขาได้มีการติดต่อสื่อสารกับกรมศิลปากรนะครับกรมศิลปากรเขาก็เลยเข้ามาพิสูจน์ดูว่าอารยธรรมตรงนี้โบราณสถานตรงนี้มันมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนนั่นก็คือ พอมาตรวจสอบแล้วดูจากลายแล้วดูจากหินแล้วมันคืออารยธรรมขอมครับซึ่งมีอายุประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับโหนานมากครับฉะนั้นผมว่ามันคงไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวนะครับที่มีอารยธรรมแบบนี้มันน่าจะมีจุดอื่นอีกนะครับแต่ตรงเนี้ยอย่างน้อยๆก็มีหลักฐานยืนยันแล้วล่ะครับว่าอารยธรรมขอมเนี่ยเขา มีทุกริมน้ำโขงเลยนะครับอาจจะดีไม่ดีอาจจะข้ามไปถึงลาวก็ได้แต่ จุดนี้คือหนึ่งจุดนะครับที่มีอารยธรรมขอมยังมีอีกวัดหนึ่งครับที่มีการยืนยันว่าอารยธรรมอารยธรรมของขอมเนี่ยเข้ามาที่เมืองไทยมากเหมือนกันครับที่ลืมให้ดู ที่คุณลุงเจอ เจอละแวกนี้เหมือนกัน คือสันนิษฐานว่าเป็นไป
ครับครับผมเขา
เป็นที่สูบ สูบบุหรี่ อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า ฐานมันข้างบนเนี่ยมันกว้างแล้วก็มีช่องต่อ อ๋อ โหแสดงว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ โบราณโบราณแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแล้วทีนี้ที่ที่กรมศิลป์เขามาพิสูจน์เนี่ยคือเป็นขอมนี่กี่กี่ปีแล้วครับ
เขาก็บอกว่าน่าจะไม่เกินพันสองร้อยนะ
ตัวนี้ อ๋อ
ไม่เกินแปดร้อยถึงพันสองร้อยประมาณนั้น
อ๋อ แล้วนอกจากนอกจากพื้นที่ตรงนี้ครับมันยังมีเจอตรงจุดอื่นอีกไหมครับ
อย่างนี้
ใช่
ไม่เจอนะไม่มี
อ๋อก็เขาเขาก็จะอยู่ตรงนี้
ครับ
ที่เดียวเลย
เห็นอย่างอยู่อย่างนี้
เป็นแบบนี้เลย
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้เมื่อก่อนมันอาจจะเป็น มีฐานนี้ก็ได้นะต่อนะครับ
ครับ ใช่ใช่
หรือว่าจะอาจตรงนี้อาจจะเป็นยอดก็ได้นะ
ครับ
อ่าต่อ
อืมอาจจะเป็นแท่งขึ้นมาอย่างนี้ อ๋อแต่เขาเขาก็จะอยู่แถวบริเวณนี้ทั้งหมด
อืม
แล้วก็มีแค่สองอันนี้
ครับ
อ๋อ แต่
อันนี้ทำใหม่นี่นี่ใหม่นี่นี่ใหม่
อันนี้ทำใหม่
อันเดิมก็คือนี่นี่
เนี่ย อ๋ออันนี้อันเดิมนี่
นี่ครับแค่นั้นเองนะ
นี่นี่
ครับ
อ๋อแต่ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึง มีแค่ ตรงบริเวณนี้เท่านั้น อ๋อแล้วที่ที่วัดอื่นนี่มีเป็นแบบอย่างนี้อีกไหมครับ
อย่างนี้นี่ไม่เจอนะที่วัดอื่นแต่ว่าจะ
แล้วยังมีมันมีเจอเป็นแบบโบราณ
เอ่อที่ที่วัดโขงเจียมปุราณวาสเนี่ยเจอ ก็มาวันเดียวกันนั่นแหละทางฝ่ายสำนักพิพิธภัณฑ์มาวันเดียวกันนั่นแหละก็ก็ชัดเจนทั้งสองที่เพราะไปดู
อ๋อ ครับ อืมอ๋ออีกที่หนึ่งเป็นแบบไหนครับ
เอ่อเป็นธรณีประตูหิน
อืมเป็นบานประตูหิน
บานประตูหินธรณีประตูหินแล้วหน้าต่าง หน้าต่างหิน
ครับอื
สามชิ้น
มอ๋อที่นู่นก็คือเป็นแบบเหมือนหน้าต่างหินอย่างเงี้ย
ครับเล็กๆอันนี้แล้วก็อันใหญ่
อ๋อเป็นเอาเป็นเล็กๆอ๋อ
แต่
อายุเท่ากันไหมครับ
ไม่ครับอายุอายุเขาบอกว่าตรงนั้นตรงนั้นนี่มันอยู่เป็นศิลปะในยุคเจละ
ครับ
เจละจากรขอมประมาณสองร้อยปีเขาบอก
อืม อ๋อคือเจระนี่คืออยู่ก่อนขอมอีก
เป็นอย่างน้อย ครับ
สองร้อยปี
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเมื่อกี้ประมาณไม่เกินพันสองร้อยปี
ครับ
นู่นก็ประมาณพันห้า
พันสี่หรือพันหก
พันสี่พันห้าพันหก
ประมาณพัน
อ๋อ ผมจริงๆไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมอะไรในลุ่มน้ำโขงนะครับก็เป็นอารยธรรมที่เขาเรียกว่า คือถ้านักโบราณคดีฟังอยู่ตอนนี้อาจจะ ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันมาจากความรู้สึกส่วนตัวผมว่าไม่ว่าจะอารยธรรมอะไรก็ตามนะครับผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็คือ ความเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมนะครับเหมือนกันครับชุมชนแต่ละชุมชนในเมืองไทยก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตนะครับ ที่นี่ก็เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นขอมมอญหรือว่าอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นสีสันให้กับโลกของเราทั้งนั้นนะครับฉะนั้นการได้ศึกษาประวัติการได้เห็นร่องรอยทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยคุณคิดดูทีว่าไม่มีการแบ่งแยกขนาดนี้ทุกอย่างรวมกันหมด อยู่ในพื้นที่เดียวกัน อยู่ในโลกเดียวกันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ชนชาติเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยู่กันแบบไหนนะเขาหรือว่าเขามีความพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแบบไหนนะครับ ฉะนั้นการมาศึกษาเขาเรียกว่าศึกษาอารยธรรมเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกตื่นเต้นหลังจากนี้คือ เราไม่ได้แค่ศึกษาอารยธรรมขอมในประเทศไทยนะครับ มาเขมราฐครั้งนี้เราได้ไปศึกษาอารยธรรมขอมที่ฝั่งลาวด้วยครับ ซึ่งเราจะเดินทางข้ามไปที่ประเทศลาว เพราะว่าอารยธรรมของขอมที่ประเทศลาวเนี่ยกับตรงชุมชนบ้านนาแวงเนี่ยมันคืออารยธรรมเดียวกันครับ